สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราถึงที่ flora park กันแล้วเว้ย ขออนุญาตถอดกัน ก็ที่นี่นะคะ เป็นสวนดอกไม้นะคะ เขาเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยจนถึง วันที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน ซึ่งตอนนี้เรามาจอดรถอยู่ที่โซน B นะคะ เป็นที่จอดรถฟรี เดี๋ยวให้ดูลาน ลานกว้างมาก อากาศวันนี้คือค่อนข้างเย็นแต่ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงจะสี่โมงแล้ว เพราะว่ามามาถึงก็คือมันเย็นมาก แต่อากาศก็คือ ดีมากเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างในเนาะว่าแบบมันจะร้อนไหมอะไรเงี้ย ไปดูข้างในกันค่ะ
ไม่มันสดใสเลย เนี่ยดอกกุหลาบ
คนพื้นที่มันกว้างมากๆเลย แล้วก็มีที่ถ่ายรูปกับดอกไม้เยอะมากๆเหมือนกัน จะบอกว่าตอนนี้ก็คือตอนเวลาสี่โมงกว่าแล้ว ผ่านรัก นี่เรากำลังจะขึ้นไปที่หออธิษฐานรักนะคะ แต่เราต้องหาทางขึ้นก่อน มันจะเป็นทางแบบ วน เห็นหน้าไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ตึ๊ดตึ๊ด วนสุด คนได้ยินเสียงลมไหม หมวกปิว โอ้ ลมแรงมาก วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะ ใครจะมาแนะนำมาช่วงนี้เลย ห้าหกโมง ดี แสงดี อากาศดี โอ้ ดอกขาว เปลี่ยนเป็นสีขาวบ้าง อันนี้นะคะ เป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศา ของ flora park นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่ามันจะเห็นเป็นวิวแบบไหนบ้าง
ต้องขับมอไซค์ลุยวิบากลุยเข้าไป ก็ขึ้นไปมาแล้วโอ้สวยอ่ะ
ก็ไอ้ที่พ่อพาหนูไปไง
โอ้ไม่ใช่ ไม่ไม่เคยไป
ไม่เคยไปแก
สวยมาก
ทุกคนมุมนี้เป็นมุม อะไรนะ เป็นอุโมงค์ดอกไม้ สวยม รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มองกล้อง อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้า เขาเรียกอุโมงค์เลยนะพ่อ บ้านม่านบาหลี เออ นี่ ข้างหลัง
มืดเดินมาหน่อย
อุโมงค์ม่านบาหลี
มืดตื้อๆเลยเดินออกมาหน่อย
นี่ อ่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ให้ฟิลแบบ มีอะไรระย้อยออกมาแหละ
แม่ลูกไม้หน้าบานเลย
พ่อบอกว่ารูปหน้าบานอะ
อ๋อมันมีแบบขาวแบบไม่ขาวด้วย
นู่นน่ะอยู่ข้างบนนู่น
ไหนอ่ะ นี่ไง สวยอยู่นะ
นาที
หอมอะทำไมหอมอะ
จีเป็นลิ้นจี่ทางเหนือเป็นกลิ่นของผลไม้
อืม ข้าวเหนียวดำอร่อยว่ะ
ทำไมข้าวเหนียวดำมันหอมอะ
ข้าวเหนียวดำอ่ะมันจะหอมน้ำนมข้าว เพราะเราใช้ข้าวที่ยังไม่แก่
อืม
ข้าวที่ยังมีน้ำนม
เอาลองรสอื่นหน่อยเอาลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูชิม ลิ้นจี่
แต่ชอบข้าวเหนียวดำว่ะ
เจอเลยค่ะชิมฟรี
ไอเด็ก
หนูว่ารสไอ้นี่อ๋อเหรอ
บำรุงสมรรถภาพ
ลองนี้มาได้กินหวาน
โอ้โหยาดองนี่คืออ่อนเลย
สตรอเบอรี่
เออ มังคุด
รสคล้ายกันอ่ะท้องแล้ว
สามปีนี่แอลกอฮอล์แรง ถ้าไม่ชอบหยุดได้
อืมสามปี
อือหือฉุนปักเลย
ใช่
องุ่นสามปี
ฉุนสุดเลย
น้องชอบไหม
ความหวานมันไม่เหลือแล้วอ่ะ
ผู้ชายจะจะชอบชอบ
อืม มันเหลือแบบเป็นเหล้าแล้วอะ
มันเหลือเป็นเหล้ามันมันไม่
ใช่
อืม
หวาน
ยิ่งนาน
คือว่ามัน
จ้ะแม่
อ่า
นี่คือที่กินทั้งหมด
สรุปข้าวเหนียวดำอร่อยสุด
เอารถเขาได้
เออ
เอาค่ะค่ะ
ไม่เคยเห็นข้าวเหนียวดำ
คุณอเล็กยังอยู่
กินเอง
กินเลย
แล้วข้าวเหนียวดำของโรงงานเนี้ยมันแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่ามันใช้
ไม่ไหว
ช่วยให้นอนหลับนี่แก้ไวทองด้วยนะแม่
ข้าวในวัยน้ำนมข้าว
ไป พาน้องกลับบ้าน สำหรับ flora park ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ กับบรรยากาศตอนนี้คือค่อนข้างเย็นมาก
เอาเอ็มออกไม่ขวดเลย เดี๋ยวกาแฟ
ทุกคน บาย
แต่อันนี้กี่โก
เลี้ยวขวาทีเดียว
บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ
มันก็จะมีเลี้ยวหน่อย อาจจะมีแยกเลยแถวอะไร แถวอะไรวะเดี๋ยวก็บินแถวอะไรอย่าง
ไม่ไว้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลง มาแอบมา